เหนื่อยจังเลย
ยังไม่ตื่นอีกพี่ฝนเนี่ย พี่ฝน
ใครเรียกเนี่ย
เฮ้ย
ใครเรียก
อยู่ลำบากขนาดนี้แล้วยังจะนอนอยู่อีกมากินข้าวมา
ฮะกินข้าวเหรอ
เออ
โอ้โหได้กลิ่นหอมมาเลยอะวันนี้มีอะไรกินอะ
โอ้ มีเยอะแยะเลยเนี่ยมีไก่ด้วยเนี่ย
ว้าวหน้าตาน่ากินมากเลยเดี๋ยวนะมื้อนี้ใครทำเนี่ยอย่าบอกนะว่าปุ๊กปิ๊ก
เขา ปุ๊กปิ๊กไม่ได้ทำ
แล้วใครทำอ่ะ
พี่เอกสั่งสั่งนี่มาที่เขามาส่งอ่ะ
สั่งที่เขามาส่งอะเหรอ
เออ
โอ้โห แล้วเขามาได้เหรอน้ำท่วมแบบเนี้ย
เขาพายเรือมา
พายเรือมาเหรอปุ๊กปิ๊ก
อืมเขาพายเรือมาปุ๊กปิ๊กเพิ่งจ่ายตังค์ไปเมื่อกี้เนี่ย
ปุ๊กปิ๊กจ่ายตังค์ด้วย
ใช่ก็พี่เอกหันไปทำธุระข้างล่างอ่ะ
โอ้โหอร่อยมากๆเลยนะพี่เอกถูกใจมากเลยอะ
เอากินซะก่อนเลยเดี๋ยวจะต้องไปทำงานหนักอีกแล้ว
เฮ้ยเหนื่อยจังเลยนะ
เหนื่อย อยู่ดีๆก็มีเด็กยักษ์
<laughs> ดูดิอาหารบนโต๊ะน่ากินเลยโบ้กับปุ๊กปิ๊กก็กินดีตลอดเลยนะพวกนายเนี่ย
บู
เฮ้ยเอาล่ะพี่เอกถึงเวลาเหนื่อยต่อแล้ว
อืมเราจะทำไงกันต่อดีแล้วเนี่ยพี่ฝน
ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไงดีอ่ะ
นั่นนะสิโอ้โห
นี่เราต้องมาอาศัยอยู่บนเกาะกลางนี่เหรอ
เกาะกลางอะไรอันเนี้ยมันเป็นแค่แผงกั้นที่เพกเอามาต่อไว้แล้วก็เอาของที่มีอยู่ที่ที่บ้านน่ะที่ยังพอยกได้เอามาวางไว้เนี่ย
โอ้ดูดิมีที่นอนมีเตาแก๊สแล้วก็อะไรนะอันนี้ที่นั่งใช่ไหม
เออมีแค่เสื่อนั่งกับที่นอนแค่นั้นแหละ
เออ เอามาแค่จำเป็นเท่านี้แหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวปุ๊กปิ๊กกับโบ้อยู่บนนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวพวกเราไปแก้ปัญหาก่อน
มัน เออเราไม่ลงอยู่นะมันเปียก
เปียกเปียกทั้งเปียกทั้งเค็มเลยขอบอกไว้ก่อน <laughs>
โหพี่ฝนแล้วแบบนมมันหมดแล้วทำไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ
โอ้ยมีแต่ขวดเปล่าๆแล้วเนี่ย
แล้วเราจะทำยังไงกันต่อดีอ่ะโหดูดิแล้วแบบดื้อมากซนมากเลยอ่ะ
ดูร้องกระจองงองแงหนวกหูปวดหัวไปหมดแล้ว
โอ้โหแล้วนี่แบบนมกี่ขวดแล้วเนี่ยโอ้เยอะมากเลยอ่ะเฮ้ยทำไงดีเนี่ยตกลงลูกใครก็ไม่รู้อ่ะ โอ้คนนี้ซนจัดเลยอ่ะโอ้โหคนนี้เล่นบีบอยบนที่นอนแล้วเนี่ยดูดิ
เฮ้ยพี่เอกว่าท่าทางจะวุ่นวายน่าดู
เฮ้ย โอ้แล้วแต่ละคนนี่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วพวกเราจะทำยังไงดี
เฮ้ย
อะล่อแหล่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 ดูเหมือนว่าเขากำลังจะเล่นอะไรบางอย่างนะพี่เอก
อันนี้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยพี่เอกว่าหาวิธีทำให้เขากลับเป็นเด็กตัวเล็กๆเหมือนเดิมดีกว่า
ก่อนจะหาวิธีทำกลับให้เขากลายเป็นเด็กยังมีอีกกี่คนนะเมื่อวานอะเมื่อวานที่เรานับได้คือห้าใช่ป่ะแต่เตียงเด็กที่มีอยู่คราวที่แล้วอะสิบสองเพราะฉะนั้นเหลือกี่คนนะพี่เอกห้าลบสิบสองเหลือเท่าไหร่อะ
ฮะก็เหลือเจ็ดอีก
เหลือเจ็ดเหรอ
ใช่
โอ้โหอย่าบอกนะว่าเราจะต้องตามหาอีกเจ็ดคนงั้นเหรอ
แล้วน้ำมันไม่ลดสักทีมันเหมือนจะท่วมเพิ่มขึ้น
ก็แง่แหละไม่รู้ใครร้องไห้หนักขนาดนี้เอ๊ะเดี๋ยวก่อน เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
มีด้วยเหรอ
ได้ยินแล้วนี่ไงทางนี้
อืมอันนี้ก็หูดีเหลือเกิน
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ได้ยินเสียงเหมือนกับร้องไห้เอ้านั่นไงเจอแล้ว
ฮะ เดี๋ยว ใครเอาเด็กมาเต้นบัลเล่ต์อยู่ตรงนี้เนี่ย
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอหนึ่งคนแล้วอ่ะ
โอ้โหขาสั้นก็ไม่ได้เต้นบนขาเต้นบนก้น
เอาล่ะเด็กน้อยมาอยู่อะไรแถวนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวนะแล้วชมรมห่านเขาไม่ตกใจกันบ้างเหรอ
เออพี่เอกว่าเป็นชมรมที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนเราแล้วแหละ
อ้าว ไปไหนอะอุ้ม ก็จะไปกินข้าวกับแฟนไง
เอกว่าเป็นชมรมที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนเราแล้วแหละ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกตอนนี้เราเจออีกคนนึงแล้วใช่ไหมจากห้าเป็นหก หกคนแล้วยังเหลืออีก อีกกี่คนอะ
หกก็เหลือหกดิ
เหลืออีกหกเหรอแล้วเราจะไปตามหาที่ไหนอะ
พี่เอกว่าก็ลองวนดูแถวแถวเมืองก่อนดีกว่าพี่ฝน
วนอยู่แถวแถวเมืองเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาติดเขาติดเดี๋ยวอุ้มมาก่อนโอ้โหตัวหนักเออ
ใช่ โอ้
เออเออตัวหนักมากเลยอะ
ขี่คอด้วยเหรอเนี่ย
เอาไงต่อดีเอ๊ะเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนอะไรอีก
ได้ยินเสียงอีกแล้ว
วางเขาลงเหอะมันหนัก
นี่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 ทางนี้ทางนี้เออเออเออ
จะไปอยู่ได้ยังไงแถวนั้นพี่ฝน
นั่นไงเจอแล้วเห็นปะ
เฮ้ย
อยู่ตรงแก๊งยากุซ่าด้วยอะ
<laughs> รีบไปเอาตัวมาก่อนเร็ว
ทำไงดีอะแล้วโอ้โหดูดิท่าทางจะดื้อน่าดูเลยอะ
เจ้าหนูมานี่ก่อน หืมกระโดดไม่หยุดเลยดูดิ
เอาไงอะ พี่เอกคุยพี่เอกคุยดิ
นี่เจ้าหนูมากับฉันก่อน
ไม่ไปอะยังไงก็ไม่ไป
เอาลูกอมไปไหม
เอาไปก็ได้
เฮ้ยง่ายงั้นเลยเหรอ
<laughs> มาเฉยเลยอะยังดีที่ตามมานะ
เออ แล้วทำไมต้องกระโดดตามด้วยล่ะเดินไม่ได้เหรอเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันสงสัยจะดื้อน่าดูเลยอะคนเนี้ย
อือหือดูกระโดดมาโดดเป็นกบเลยพี่ฝน
เอาไงต่อดีอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะตรงนั้น
อืม
เดี๋ยวนะแล้วใครมาสร้างอะไรไว้แถวนี้เนี่ยเต็มไปหมดเลย
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะแต่ว่าเด็กๆทำไมเยอะจังเลยอ่ะ
เดี๋ยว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 คนนี้คนนี้คนนี้
เฮ้ยโหดูเดินแฟชั่นเดินแคทวอล์กด้วย
นี่ลูกพี่รัตนาปะเนี่ยหน้าเหมือนมากเลยอะ
ใช่เหรอ
เออน่าจะใช่อะดูดิหน้าใช่เลยหัวหน้าห้องอะ
จริงอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที
อ้าว เป็นไรครับเนี่ย
ตกใจเด็กยักษ์ตกใจ
ตกใจอะไรแล้วทำไมไม่อยู่ในร้านเนี่ยฮะ
โอเอโอเอไม่ต้องตกใจนะจ๊ะฉันอยู่ในร้านไม่ได้หรอกน้ำท่วมไปหมดแล้วฉันอยู่ไม่ได้จริงๆเอาเป็นว่าช่วยซื้อของฉันหน่อยก็แล้วกัน
เอาอย่างนั้นเลยนะ
โอเคโอเคได้ <laughs> ขายไม่ได้เลยอะวันเนี้ย
โอ้โหขายไม่ได้เลยเนี่ยนะ
เออตกใจอะสิสงสัยเราจะต้องพาลูกพี่รัตนากลับไปที่โรงยิมเอ๊ะที่โรงยิ หรือที่ไหนนะพี่เอก
ไปสนามข้างล่างนั่นไง
เออใช่ไปที่สนามที่เราแบบอาศัยนอนอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะ
ถ้าเขาไม่มา
เขามามาแต่แบบเขาเดินช้าหน่อยเขาเดินแบบเดินแคทวอล์กไง
ต้องเดินหน่วยนาดขนาดนี้รีบๆมาได้แล้ว
มาเร็วมาเร็วเข้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพี่เอก
โอ้ยังเหลือต้องหลายคนน่ะ
เดี๋ยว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  นี่ไง
โอ้โหอะไรเนี่ยมันกระโดดว่ายน้ำ นี่คนหรือปลากัด อะไรเนี่ย
เฮ้ยครูใหญ่ตกใจหมดเลยอะ
ผู้ใหญ่ตกใจแต่ก็ยังคงเดินอยู่เหมือนเดิม
ครูใหญ่เขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากเลยพี่เอกชวนคนนี้มาหน่อยเร็ว
อืม กระดึบกระดึบเฮ้ยเจ้าหนูเจ้าหนูหัวตั้งมากับฉันเร็ว
ไม่ไปยังไงก็ไม่ไป
มาเดี๋ยวให้อาหารปลาซากุระ
โอ้โอเอโอเอพี่เอกไปให้อาหารปลาซากุระได้ยังไง
ก็ดูท่าก่อนดิ
ร้องไห้
ท่าเขาเหมือนปลาเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เห็นอยู่แดงๆนั่นไง
ตัวอะไรมันนอนกระเดวกระเดวอยู่ตรงนี้ พี่ฝน ซานตาคลอสเหรอเนี่ย
ไม่รู้ดินี่ลูกซันต้าเหรอ
ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอกอดก่อนโอเอโอเอไม่ต้องร้องนะจ๊ะ
ดูดิพี่ตัวเท่าพุงนั้นกิ้งไปนู่นแล้ว
กระเด็น
เจ้าหนูมานี่แล้วโอ้โหโดนโดนเพื่อนกระโดดเหยียบ
โอ้โอ้ โอ้ โดนดันโดนดันเดี๋ยวแป๊บนึงอุ้ยขอทางให้พี่ไปไปรับน้องคนนั้นหน่อยจ้า
เราเรากำลังโดนกลุ่มทารกล้อมแล้วนะเนี่ย
เอาไงดีอ่ะไปชวนไม่ได้แล้วเนี่ย
เอา
เดี๋ยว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 
คนนี้ <laughs> ไม่นอน
เอาแหม
นอนกระเดวกระเดวอย่างเงี้ย มานี่แล้ว
ดูท่าทางจะหิวนะเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่จะพาไปกินนมนะว่าแต่ว่าเรายังไม่มีนมเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันเราจะทำยังไงก็ไม่รู้อะแต่ว่าตอนเนี้ยมีกี่คนแล้วอะหนึ่งสองสามสี่ห้า ใช่ไหมนับดิกี่คนแล้วอะ
นับไม่ทันนะอยู่ข้างหลังเต็มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้า
หกคนแล้ว
หกแล้วเหรอ
ใช่
เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆอยู่แถวนี้อ่ะพี่เอก
ยังมีอยู่อีกเหรอ
น่าจะมีนะ นั่นไงนั่นไงชมพูชมพูตรงนั้นอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะนั่นลิงหรือคนเนี่ย
แล้วขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
โอ้โหดูดีกระโดดตีลังกาหลัง somersault kick ด้วย
แฉแบบอะแฉแบบอะแฉแบบแฉแบบแฉแบบเอาละจ้ามานี่ก่อนเร็วโอเอโอเอมานี่ก่อนมาเร็วอย่าดื้ออย่าดื้ออึอะอะอะหิวนมอะหิวนมมา
โอ้ยเด็กๆไม่ต้องเบียดพี่ใจเย็น
พี่เอก
ว่าไง
เราจะทำยังไงกันดีอะเราไม่มีนมให้เขากินแล้วอะ
เอาไปวางไว้ที่นู่นก่อนดีไหม
ไปไว้ไหนอะ
เอาไปไว้ที่สนามก่อนดีไหมพี่เอกวิ่งโหดูโดนบังหมดแล้วพี่ฝน
อ๋อโดนดันแย่แล้วทำไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวนับจำนวนก่อนว่าครบยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่แล้วเนี่ย
พี่เอกนับได้เจ็ดแล้วนะ
นับได้เจ็ดแล้วใช่เปล่าเอองั้นหมายความว่าครบแล้วใช่ไหม
อืม ครบแล้ว
เออน่าจะครบแล้วเหรอมั้งเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปที่สนามกีฬาแล้วก็หาวิธีทางพานมหานมให้เขากินน่ะ
เหรอไปหาที่โรงพยาบาลยังเหลืออยู่ป่ะเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่ว่าตอนนี้ดูดิ ดู
โอ้โหซนหน้าดูเลยอะแต่ละคนโอ้ยเบียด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  มาแล้วมาแล้ว
พี่เอกว่านมเนี่ยคงไม่ต้องซื้อเป็นกระป๋องแล้วคงต้องซื้อเป็นกระสอบ โอ้โห
<laughs> แล้วที่ไหนก็จะขายเป็นกระสอบล่ะ
เราแบบใช้แป้งมันเนี่ยนะ
เออน่าจะได้ละมั้งใช้แป้มันคนๆไว้ก่อนก็แล้วกัน
เอาแป้ง แป้งมันคนๆแล้วน้ำตาลทรายใส่ได้ไหมอย่างเงี้ยโอ้โห
เออก็น่าจะได้นะมามาเร็วเข้าเดี๋ยวพาไปที่สนามกีฬาไปรวมตัวกันตรงนั้นนะแล้วก็อย่าดื้อล่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคราวที่แล้วมีเตียงอยู่แค่ห้านี่เราต้องสร้างเตียงใหม่แล้วเหรอ
ก็ก็ต้องทำเพิ่มมาไม่งั้นจะให้อยู่ตรงไหนเดี๋ยววุ่นวายตาย
แล้วแบบน้ำนี่คือนี่คือน้ำตาใช่ไหมเนี่ยที่ท่วมเนี่ย
อืมเพกก็เดาไม่ถูกเหมือนกันไม่กล้าชิมอ่ะ
พี่ฝนก็ไม่กล้าชิมเหมือนกันแต่แบบว่าเห็นปุ๊กปิ๊กบอกเค็มๆนะ
เรียกว่าอาจจะแบบมีน้ำอื่นผสมด้วยเปล่าตอนร้องอ่ะ
<laughs> น้ำอะไร
ไม่รู้บางจุดมันก็เหลืองๆเลยเนี่ย เอาคุณครูหลบหน่อยครับ
เอาละตอนนี้เราพาเด็กๆมาที่สนามกีฬา เรียบร้อยแล้วอะเฮ้ยหายไปไหนอะหนึ่งสองเฮ้ยไปไหนแล้วอ๋อนี่ไงกำลังมา
เขาวิ่งตามมาช้าเนี่ย
โอ้โหวิ่งกับไททันเลยอะตกใจหมดเลยอะ
อืมน่ากลัวที่แต่ละคนเนี่ย
สามสี่ห้าเอาไปไหนอีกสองอะ
อ้าวลูกลูกเจรัตนามาอย่างเนี่ย
หายไปแล้วอะหายไปไหนอะ
คงเดินช้านะพี่ฝน
เดินช้าเหรอ
ใช่แล้ว
เดินช้าหรือว่าไม่เดินตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวขอบินไปดูหน่อยก็แล้วกันพี่เอกอยู่นี่หรือเปล่าหรือจะไปด้วยอะ
เอายังไงก็ได้
งั้นไปด้วยกันก็ได้มั้งงั้นตามมานะเดี๋ยวพี่ฝนขอบินดูหน่อยนั่นไง
น่ะดูเดิน พรุ่งนี้ถึง อุ้มเขาไปเลยก็ได้ไป
ให้อุ้มเหรอไม่เอาอ่ะอุ้มไม่ไหวแขนจะหัก มาตามมาทางนี้ โอ้โหเดินหน่วยหน้าหน้าดู
โอ้ แล้วดูเดินดิ
พรุ่งนี้คงจะถึงอ่ะพี่เอก
เออเขาเดินแบบซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่นั่นน่ะ
เอาล่ะถึงแล้วเดี๋ยวก่อนยังมีอีกคนนึงอ่ะพี่ฝนนับแล้ว น่าจะยังมาไม่ถึงอ่ะเด็กคนนั้นอ่ะที่กระโดดกระโดดอ่ะ
อ้าวแล้วกระโดดไปติดอยู่ตรงไหนแล้ววะ
ไม่รู้เดี๋ยวบินดูก่อน ไปไหนแล้วจ้าเอานี่ไง
พี่กระโดด เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้โหวันนี้จะถึงไหมเนี่ยกระโดดมาอย่างนี้
เอ้ย
ดูท่าทางจะซนหน้าดูอ่ะ
เดี๋ยวต้นไม้จะพังหมดนะแถวเนี้ย
มันพังแน่นอนอ่ะพี่เอกจมน้ำเค็มขนาดนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืมทำยังไงกันต่อเนี่ยพี่ฝน
ก็ไม่รู้ดิแต่แบบว่าเออเราจะต้องหานมให้เขากินก่อนน่ะ
โอ้ยอย่ากระโดดมันโดนพี่
เอานมจากไหนดีอะ
นั่นน่ะดิไปดูโรงพยาบาลดีกว่าไป
เดี๋ยวไปถามปุ๊กปิ๊กก่อนดิปุ๊กปิ๊กพอที่จะผสมนมให้ได้หรือเปล่าปุ๊กปิ๊ก
นะอะไรนุช
ปุ๊กปิ๊กเอานมมาให้เด็กๆกินหน่อยได้ไหม
ปุกปิกเป็นตัวผู้มั้ง
<laughs> โบ โบมีนมไหม
บอกก็เป็นตัวผู้เหมือนกันพี่ฝน
เอาแล้วเราจะทำยังไงกันดีอะ
อืม ทำไงอ่ะก็ต้องไปหานมไปโรงงานนมกันไหม
ไปโรงงานนมงั้นเหรอ เออก็เป็นความคิดที่ดีนะไปขอรับนมฟรีที่เขาก่อนก็แล้วกันดูท่าทางเด็กๆคงจะหิวน่าดูอ่ะเอาละจ้ะเด็กๆเดี๋ยวพี่ไปหานมมาให้กินนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้วนมมาแล้ว
โอ้โห กว่าจะหามาได้ปวดหัวหน้าดูพี่ฝน
โอ้ยดูสิดูความเรียบร้อยหน่อยแต่ละคนมีนมกินไม่ร้องไห้แล้วไม่ดื้อไม่ซนแล้วอ่ะพี่เอก
เออพี่เอกแบบเวียนหัวมากหาวิธีการทำให้เขาตัวเล็กกันดีกว่า
แล้วจะทำยังไงให้เขาตัวเล็กลงอ่ะ
ก็ต้องรู้ก่อนว่าเขาตัวใหญ่เพราะอะไรอ่ะเพราะนมหรือเปล่า
อืมมันไม่น่าจะเป็นนมหรอกมั้งเพราะว่าที่ให้นมกินทุกวันที่โรงพยาบาลน่ะก็เป็นนมกระป๋องเดิมเป็นนมของแม่เป็นนมขวดเดิมอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกว่าต้องมีปัญหาอะไรแน่เลย มันเกิดจากอะไรกันเนี่ยเวียนหัวไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้พี่ฝนก็เวียนหัวเหมือนกันแล้วหลังจากนี้เราจะทำยังไงกันดี <laughs> สนุกดีจังเลยนะน้องเราอ่ะ
เอ้ย โอ้การปั่นหัวมนุษย์นี่มันเป็นเรื่องหนุกหนานหนุกหนุก
ใช่แล้วโดยเฉพาะเจ้าสองคนนี้ปั่นหัวยังไงก็สนุกทุกทีเลย <laughs> แกล้งทุกครั้งสนุกทุกครั้งเลยอะ <laughs> เหนื่อยแล้วเหรอ
เฮ้ยฉันว่าฉันเหนื่อยแล้วแหละ เออ
ทำไมเหนื่อยล่ะ
ก็แกล้งทีไรเขาก็ทำจนได้ทุกทีอะนะ
ทำอะไรเหรอแก้ปัญหาเหรอ
อืมแก้แล้วแก้อีก
เออจะว่าไปมนุษย์สองคนนี้ก็เก่งจังเลยนะคราวหน้าเราต้องหาเรื่องแกล้งใหม่แล้วล่ะแต่ไม่รู้ว่าจะแกล้งเรื่องอะไรดีงั้นสิ
แล้วไอ้พวกเด็กพวกนี้ทำไงดีอะ
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันดูท่าทางแล้วเราเราจะลืมคาถาแปลงร่างให้กลับกลายเป็นเหมือนเดิมแล้วล่ะ
เอาไว้คราวหน้าค่อยหาเรื่องอย่างอื่นละกันอันนี้ก็ปล่อยไว้นี่ละกันนะ
แต่ดูแล้วนะเด็กพวกนี้ก็มีความสุขดีนี่นะเอาปล่อยไว้อย่างนี้ก็แล้วกัน
อืมแล้วนี่จะทำอะไรต่ออะบินกลับบ้าน
ไม่รู้ <laughs> ดูแล้วมีความสุขตลกดี
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวแวะซื้อยาแก้ไอก่อนนะ
เฮ้ย